ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม ผม ก็พอมีเวลาก็จะมาขอเป็นตัวแทนกราบขอบพระคุณท่านที่มาร่วมบุญ งานบุญอาม่าเสงี่ยม ท่านได้ เข้าสู่วัยชราถึงเวลาท่าน จะละสังขาร ท่านก็มีการส่งสัญญาณทำให้ลูกหลานได้ตั้งตัว และ เตรียมใจ มีเวลาก็ได้ไปทำบุญ ด้วยการใส่บาตร ค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์เป็นบุญอีกบุญหนึ่ง ซึ่งผมมีโอกาสได้ทำผมก็จะนำมา อธิบายความหมายกับการที่ เรามีโอกาสได้ทำบุญให้กับ บรรพบุรุษหรือ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเราเนี่ยก่อนที่ท่านจะเข้า กลับเข้าไปอยู่ในภพภูมิอีกภูมิหนึ่ง ซึ่งสิ้นลมหายใจมีโอกาสอยาก จะให้ทุกท่านได้ไปทำบุญด้วยการทำบุญค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ก็คงเป็นสิ่งที่ดี เพราะบุญเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้ที่จะจาก ละสังขารไปก็จะได้ไปใน ด้วยจิตสงบไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่มีความทุกข์กระวนกระวายเนี่ยผมก็จะบอกความหมาย เพราะว่าวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อาม่าเสงี่ยมท่านอยู่ในวัยชรา 87 ปีอันนี้คือเป็น ของปฏิทินไทยสำหรับอายุของท่านถ้าดูตามปฏิทินจีนก็คือท่านก็ อายุ 89 ผมก็จะนำเอามาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีโอกาสได้มา รับพรท่านที่มาร่วมบุญขอให้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ถูกหวยด้วยกุศลผลบุญที่อาม่าเสงี่ยมท่านเคยได้ทำบุญมา ขอกุศลผลบุญนำพา ให้ไปสู่จุดภพภูมิที่ดี ขอให้ทุกคนที่มาร่วมบุญครั้งนี้ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยทุกท่านทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ ก็มาดู เหตุการณ์ ใครท่านที่มาร่วมงาน มาชมกันได้ ในช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี แล้วก็ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยว และช่องโหราศาสตร์ ไทยพาไปชม ผมก็จะเอามาลงให้ทุกท่านได้ดูใน3ช่องนี้ ท่านใดที่ถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยทุกท่านด้วยกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออาสา นอนเป็นเพื่อนแม่นะจ๊ะ ลูกเขยคนนี้จะนอนเป็นเพื่อนนะ ไม่ต้องมาเข้าฝูงเข้าฝันหรอก 930 609 เลยเต็มเต็มเลย คืนนี้ เป็นอีกคืนหนึ่ง เคลียร์งานจบ มีเวลาก็มานอนอยู่เป็นเพื่อน มีธรรมะ เอามาฝากไว้ จงให้ กับผู้ที่ไม่ควรให้ และอย่าให้ กับผู้ที่ควรให้ เป็นธรรมะ เอามาฝากไว้ เพื่อไปปรับใช้ กับชีวิต ยิ่งให้ ก็ยิ่งมา ยิ่งไขว่คว้ามันก็ยิ่งหนี นอกจากคุณงามความดี ที่สร้างมาถึงเวลาก็มาส่งผล นี่คือธรรมะ
อินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชน AIS ได้โปรดให้เกียรติจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ เจ้าภาพครอบครัวลูกหลานคุณแม่เสงี่ยมตะเพียนทองขอขอบพระคุณค่ะคุณวินัยคงสุนทรกิจหัวหน้าฝ่ายงานขยายและบำรุงรักษาโครงข่ายบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน AIS ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสมคิดสิทธิชัยกุล ผู้ชำนาญการระบบไฟฟ้า AIS ได้โปรดให้เกียรติจุดธูปบูชาพระธรรมเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ เจ้าภาพครอบครัวลูกหลานคุณแม่เสงี่ยมตะเพียนทองขอขอบพระคุณค่ะคุณสมคิดสิทธิชัยกุลผู้ชำนาญการระบบไฟฟ้า AIS จากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสุวรรณสุขุมประเสริฐศรี ผู้จัดการส่วน Core Network และ ICT AIS ได้โปรดให้เกียรติจุดธูปบูชาณที่เครื่องตั้งเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ เจ้าภาพครอบครัวลูกหลานคุณแม่เสงี่ยมตะเพียนทองขอขอบพระคุณค่ะ คุณสุวรรณสุขุมประเสริฐศรีผู้จัดการส่วน Core Network และ ICT AIS บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน ขอบพระคุณท่านและคณะเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ตั้งใจบูชาพระกราบพระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันโดยท่านสท.ประกอบศรีภูมา ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสะยายโสมเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ
ครับก็หลังจากที่ คณะท่านเจ้าภาพซึ่งได้จุดธูปเทียนนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในช่วงอันดับต่อไปเราก็ตั้งใจบูชาพระกราบพระแล้วก็รับศีลโดยพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังคันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันต
สาธุ
ิ สีเรนะ โภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุสาธุพระมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาปราชากชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัปยากตาธรรม กตเม ธรรมากุศลายสเมงสมเยกามาวจรังกุศลังเจ อุปันนังโหติโสมนาจตากตังญาณสัมปโยตังโลปา มานังวาสัทธารมนังวาคันธารมนังวารสารมนัง โพธาภารมนังวาธรรมาลามนังวายังยังวาปนาลาปตา สมัยเยภาโสโหติอเวเขโกโหติเยวาปนัตตาสเมงสมัย อันเยปิอาทิปเตจะสมุปปันนาอโรเปโนธัมมาอิเมธัม กุศลา ปัญจขันธาโรปะขัน เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณ ขันโทตาตกตโมโรปะขันโทยังเกณฑ์เจโรปังอติ นาคตปัจจุปันนังอาชาตังวา ปะเหตาวาโอ ริกังวาสุโกมังวาหินังวาปเนตังวายังตุเรวาสันติเก ตเทกาจังอภิสัญโยเหตวาอภิสังขิเปตว อายังโอจติโรปะคันโท สังฆโหอสังฆ สังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิ นะสังฆอิตังสังฆอิ นะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโย นะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆอิตัง ชาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติโภคารปัญญาติเกต วตาโภคารานังโภคารปัญญาติสมัยวิมุตติ อาสมัยวิมุตตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโภอนุรักขณาภา ปุถุชโนโคตระโภพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเรติโตอะระหะอะระหะ ยะปฏิปันโน โอกโร อุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกา ปรมาโสตโตโสโภคโรอุปราปฏิสัจ จิกาตปรมาเทนาตินาเหวังวัตตเพ อาชานาหิเนกัง จิโภคโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตเพโยสัจจิกา ปรมาโสตโตโสโภคโร อุปราปฏิสาธิกาทปรมา นาติเมชา เยเกเจกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมลาเยวาปนะกุศลโม สัพเพเตธัมมากุศลาเยเกเจกุศลธรรมาสัพ เตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนะกุศลโม นะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุศลัง เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจ
จโย
อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัน
ยปัจจโย
เนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเร ตปัจจโยปัจจาจาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจ
จโยวิปาก
กปัจจโยอาหารปัจจโยเอนทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจ
จโย
สัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจ
จโย
วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชายสาลี ผู้จัดการส่วนงานโครงสร้างพื้นฐาน บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน AIS ได้โปรดให้เกียรติถวาย สายโยงเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ เจ้าภาพครอบครัวลูกหลานคุณแม่เสงี่ยมตะเพียนทองขอขอบพระคุณค่ะ คุณสมชายสาลี ผู้จัดการส่วนงานโครงสร้างพื้นฐาน AIS เป็นอย่างสูงค่ะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังโอปัสโมสุโข
โอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ลำดับที่ 1ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวินัยคงสุนทรกิจ หัวหน้าฝ่ายงานขยายและบำรุงรักษาโครงข่ายบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน AIS ท่านที่ 2ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมคิดสิทธิชัยกุลผู้ชำนาญการระบบไฟฟ้า AIS ท่านที่ 3ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุวรรณสุขุมประเสริฐศรีผู้จัดการส่วน Core Network และ ICT AIS ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชายสาลีผู้จัดการส่วนงานโครงสร้างพื้นฐาน AIS เรียนเชิญทั้ง 4 ท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์เรียนเชิญคณะท่านด้วยความเคารพค่ะ ค่ะยกเลยค่ะยกค่ะประเคนพร้อมกันค่ะสาธุค่ะเจ้าภาพครอบครัวลูกหลานคุณแม่เสงี่ยมตะเพียนทองขอขอบพระคุณนะคะคุณวินัยคงสุนทรกิจค่ะหัวหน้าฝ่ายงานขยายและบำรุงรักษาโครงข่ายบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนขอบพระคุณคุณสมคิดสิทธิชัยกุลค่ะผู้ชำนาญการระบบไฟฟ้า AIS ขอบพระคุณคุณสุวรรณสุขุมประเสริฐศรีผู้จัดการส่วน Core Network และ ICT ขอบพระคุณนะคะคุณสมชายสาลี ผู้จัดการส่วนงานโครงสร้างพื้นฐาน AIS ค่ะเจ้าภาพที่ 2 ค่ะลูกๆคุณแม่ทองคำแซ่ลิ้มค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพรโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
พร้อมแล้วก็ได้ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ได้รับพรพร้อมกัน เยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนโต สังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒ ปัจจานิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังอัตตาติเม อากาสิ ยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัต ปุเพกตมโนสนังนาหิรุณังวาโสโก ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตถายะเอ เตทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทิน สังฆามหิตุปเตติตาเทคารัตตังหิตายาสถานัน อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเป นะโพชาจักตาอุราลาภลัญจะภิกขุนามโนปเทนังโตเม ปุญญังปสุตังกนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสเทภวันตุเต
ครับก็พรุ่งนี้เช้ากราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า รับอาหารบิณฑบาตณที่บ้านเจ้าภาพทุกรูปเลยนะครับ ครับซึ่งตอนนี้เราก็กราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับก็ซึ่งในคืนวันนี้การสวดพระอภิธรรม ซึ่งเป็นคืนที่3ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ